ค่ำคืนนี้หิมะตกพี่น้อง วันนี้วันที่8วันที่8เมษายนหิมะตก วันเกิดเมลานี เมลานีตอนนี้ไปฉลองวันเกิดกับหมู่เนาะเกิดมื้อเดียวกันเนาะ อีกต่อไปมันก็สิไปฉลองวันเกิด ของเจ้าของพวกเจ้าเบิ้งพี่น้องจ้าผักลืมผัวข่อยอยู่ไส ขบบ่ได้ออก <laughs> ฝาผักลืมผัว โอ้ย8เมษาพี่น้องหิมะตกพวกเจ้าเบิ้ง ค่ำคืนนี้ตอนนี้ 2 ทุ่ม 2 ทุ่ม 2 ทุ่ม 18หิมะตกพี่น้องจ๋า คักบ่อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะแต่เราต้อง เข้าใจเนาะ Il fait froid chérie
Il neige. Il neige, dis donc.
หนาวหนาวพี่น้อง
8 avril. Il neige le 8 avril.
8ครั้งแรกที่เจอได้พี่น้องวันเกิดลูกสาวเนาะ วันที่8เมษายน 2000 2022 หิมะตก สดๆร้อนๆเนาะ
Dis donc, hein.
ถามว่าหนาวบ่ บ่ต้องถามว่าหนาวบ่แต่หิมะตก <laughs> บ่เคยพ้อนะพี่น้องเนาะแต่เราก็ต้องอยู่แบบเข้าใจเนาะทุกสิ่งทุกอย่างบุ้ยงามบ่ <laughs> งามบ่งามบ่งามบ่หิมะตกวันที่8เมษายน 2022โอ้ย
Il fait froid, hein. Dis donc, hein, il neige.
พี่หันมากอดแล้ว
Le 8 avril, hein.
พี่หันมากอดวิตามินเชอรี่วันเกิดลูกสาว
Demain, on va pêcher. <laughs>
เออมื้ออื่นไปใส่เบ็ดพะนะพี่น้องมาหาไปปลาแดงหิมะตก <laughs> ค่ำคืนนี้ฉันจะนอนเฝ้าหิมะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องบ่เคยเห็นก็เห็นเนาะบ่เคยเป็นก็เป็นบ่เคยฮักก็ฮักจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อันนี้คือ เข้าใจในชีวิตเนาะ เข้าใจในสถานการณ์ เอามาให้พี่น้องเบิ่งได้ไหน อยากเอาไลฟ์สดอยู่ขณะนี้เด้ แต่ก็ยังว่าล่ะว่า <laughs> ไลฟ์สดก็สิโดนไลฟ์สดก็สิ <laughs> เอาจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะเอาบรรยากาศหิมะตกวันที่8วันที่8เมษายน 2022เนาะหิมะตก เป็นภาพที่บ่เคยพ้อแต่ก็พ้อคือสงครามเกิดมาไม่เคยเจอก็เจอ แต่คนทำจรวดคือพี่หาน <laughs> เจอ คนทำจรวดก็เจอ <laughs> เจอคนที่รักและจริงใจเนาะเอาพี่น้องซ้ำนี่แหละข่อยหนาวข่อยแข็ง บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ